โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับฟูบาเยิร์นในงบ 500,000M กันครับผม จริงๆ ทีมนี้จัดแรกๆก็ประมาณ 500,000M นิดๆนะครับผม ตอนนี้นักเตะน่าจะราคาขึ้นกันหมดนะ หน้าเป้าครับผมเป็นแฮร์รี่เคน PHG บวก5ราคาอยู่ที่ 96,000 ตอนนี้นะครับผม ตอนผมได้มาประมาณ 80,000M นิดๆนะครับ ส่วนพลังก็จะติด boost full team 23 24บาเยิร์นมิวนิก limited time ด้วยนะครับผม เลี้ยงบอลบวก 3 จบสกอร์บวก 3 ควบคุมอารมณ์บวก 2 พลังการยิงบวก 2 นะครับผม ก็มาดูไส้ในกันดีกว่าครับผม พลังก็เถื่อนๆเลยนะจบสกอร์ 133 พลังการยิง 133 ยิงไกล 130 เตะลูกโทษ 130 พลังถือว่าเถื่อนนะแฮร์รี่เคน มาดูกันที่ปีกซ้ายและปีกขวาครับผมเป็นแฟรงค์เลเวอรี่แล้วก็แซนนาบี้นะครับผมสองตัวนี้เร็วจีทั้งคู่เลย แล้วก็จบสกอร์ดีทั้งคู่นะครับผม มีความคล่องความพลิ้วนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ฟองเลเบอรี่ตอนนี้ขึ้นไป100,000เลยนะตอนผมได้มาใหม่ๆก็ประมาณ 60,000M แค่นั้นเอง ตอนนี้ราคาขึ้นถือว่าโหดมาก ส่วนแซนนาบี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่120,000ก็ได้มาประมาณแสนนิดๆครับพลังจบสกอร์ speed ต้นความเร็วพลังการยิงก็ประมาณนี้ครับผม ของริเบอรี่นี่ก็จะคล่องผิวปั่นอะไรเงี้ยได้หมด ต่อมาเป็นมาเทอุสนะครับผม ผมจับมายืนกลางรุกนะครับ ตัวนี้นี่เขาเล่นได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกเลยนะ มี speed ต้นความเร็วนะครับผม การจบสกอร์พลังการยิงกับสีแดงนะ ตัวนี้ส่งสั้นก็เกือบสีแดงนะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ 34,000M นะครับผม ตอนผมได้มาก็ 30,000 นิดๆนะครับค่าพลังก็ประมาณนี้เลย ได้ทั้งรับทั้งรุกเลยตัวนี้ ต่อมาเป็นคู่กลางรับครับผม เป็นโจชัวคิมมิดแล้วก็กอเลสกานะครับผม ราคาโจชัวคิมมิดตอนนี้อยู่ที่ 14,000M กอเลสกาอยู่ที่ 25,000M นะครับผมตอนผมได้มาก็ราคาประมาณนี้ทั้งคู่เลย 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นคู่ประจำของใครหลาย ๆ คนที่ทำ full บาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับผม เก่งทั้งคู่นะพลังเกมรับก็ดีทั้งคู่เลย เบียดปะทะดีทั้งคู่นะครับผมกอเลสกาก็จะเป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความเร็วนะครับผมจบสกอร์ได้ทั้งคู่เลยนะยิงดีทั้งคู่พลังก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมาเป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับผมเป็นอาคองโซเดวี่แล้วก็เจาคันเซโลคองโซเดวี่นี่พลัง speed ต้นและความเร็วก็น่าจะติด top เกมนะครับผมเป็นนักเตะที่แบบว่ามีความเร็วแบบ top ของเกมเลยนะครับส่วนเจ้าคันเซโลถ้าไปเล่นปีใหม่ๆถือว่ามีความเร็วจัดจ้านเลยนะครับผมส่วนราคานะครับอาคองโซเดวี่ตอนนี้อยู่ที่ 100,000M นะครับตีกลมๆเจ้าคันเซโล 18,000M นะครับอาคองโซเดวี่ผมได้มาประมาณ 76,000M นะตัวนี้ตอนนี้ราคาก็ขึ้นนะครับส่วนเจ้าคันเซโลผมได้มาประมาณ 15,000M นะครับประมาณนี้สองตัวนี้ก็เล่นเกมรับดีทั้งคู่นะครับมี speed ต้นความเร็วที่ดีทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นปะทะดีทั้งคู่นะครับผมเข้าสกัดเข้าปะทะดีนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กอูปาเมกาโนและคิมินแจนะครับสองตัวนี้ก็รูปร่างใหญ่ทั้งคู่แล้วก็มีความเร็วทั้งคู่นะครับผมนี่พลังเกมรับก็ประมาณนี้ครับผมเข้าปะทะเข้าประกบดีทั้งคู่เลยดุดันเข้าสกัดได้หมดเลยครับตัวราคานะครับอูปาเมกาโนตอนนี้ก็อยู่ที่ 10,000M นะครับผมอูปาเมกาโนผมได้มาประมาณ 8,000M นะครับผมส่วนคิมินแจผมได้มาประมาณ 14,000M นะประมาณนั้น ส่วนประตูของเราก็ใช้เป็นนอยเออร์ปี 23ไลน์นะครับผมก็ถ้าใครมีงบอัพประตูเอานะครับเพราะว่าปีนี้แม่งก่ำราคาบวก1ซื้อมาตีเองก็ได้นะครับผมก็ 1000M นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team บาเยิร์นมิวนิกชุดนี้กันดีกว่าครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
ทัดดินี่ไงแซนนาบี้ยิงไกลไป คมจัดเอาเรื่องนะตัวเนี้ยยิงไกลได้นะ สวยคิมิด แล้วฟ้องลิเบอรี่ฟ้องลิเบอรี่ ปั่นดิ ได้ซ้ำไปยังไงล่ะเอาเรื่องนะ ดูการยืนตำแหน่ง ช่องแบบ รอจบอะรอจบอะ ไป กอเลสก้า เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ไปเออคิมินแจขึ้นมาทำไรฮัลโหล อยากมีบท กิมมิดเลี้ยงพิวๆโอ้โหเข้าไปจบด้วยเท้าซ้ายคมคม โอ้ยลูกนี้แม่งผิวจริงกลางรับทั้งคู่ของเรานี่ยิงได้หมดนะ จบสกอร์ได้ทั้งคู่เลย เฮ้ย ยิงเหรอ หรือว่าจะส่ง ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ไง ตัวใหญ่กูก็ชนหมดนี่ไงเลี้ยงหลบ ตัดนี่ไงไอ้เหี้ย โคตรเก่ง โอ้โห สุดจัดอ่ะ ขอนาทีท้ายอีกสักเม็ดไป อีกสักเม็ดไป ไปแล้วแสนนาบีหลุด ปั่นตรงนี้แหละ ก็เรียบร้อย นาทีสุดท้ายแซนนาบีก็เอาให้ดึงโกมาอย่างนี้ก็หวานหวานเด้ ชาชนาบีครับมาครับ ยังไงยังไง เปิด กอเลสกาโอ้โห เกือบดี เรียบร้อยของเรบเล่ อ่านตรงนี้แหละ เรียบร้อยโอ้โหโค้งโค้งคมคมของเรบเล่ นี่ไงเขาส่งพลาด ไปละแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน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  แฮร์รี่เคน มาเองเป็นยังไงล่ะ ยังพอตีเสมอได้ นั่นไงอุ๊ยได้อยู่ เจ้าคันเซโลรีเฟกไว้ สวยออกเถอะออกเถอะโอ้โห โอ้ยโอ้ย อ่ะอย่างนี้ก็สวยดิ ไปแล้ว ไปแล้วแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนบังบอง ปันโอ้โห คมคม แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน เว้ยเขาชิงบอลอะไรกันวะน่ะ นี่ไงโดนคิมมินแจสอย ไปโจ้ โอ้โหแล้วหลุด นี่ไงโอ้โหแล้วปั่นอย่างมั่ว ยังเข้าอยู่ ลูกนี้โคตรฟุกอะ นี่ท่าอะไรเฮ้ย <laughs> เอา ยังบอลกันเองเว้ยนักเตะกู ไปโจ้ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ แฮร์รี่เคน ปั่นโค้งๆ โคตรโหดตัวนี้ดู ดูท่ามัน กดส้นตีนจัดอะ ไป เว้ยตัวอะไรหาช่องโอแซนาบรี โอ้ยจานตรงติด ได้สวย โอ้ยโอ้ย เออ เออมัว ไปแล้วแฮร์รี่เคน เฮ้ย ปั่นตรงนี้หุย เอาดีดี เชี่ยแล้วดูท่ายิง โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วแม่งเข้าด้วย ปังเท้าเหมือนจะล้มอ่ะ